ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนสุหม่องสุบอลนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับ ครับมือนี้อนันต์ทั่วกับผ้ามาเบิงเอางัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิงงัวบาวโนดครับอ้าพี่น้อง บาวโนดก็อยู่บ้านหนองบัวแดงนะครับเด้อบ้านหนองบัวแดง ตำบลโคไร่ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ เบิงกันอยู่ตรงไห้ตรงหน้า อยู่โนนไห้อยู่โนนหน้าครับต่อจากนี้ไปครับพี่น้องเห็นอยากได้ครับเบอร์เบอร์บาวโนดขึ้นไปให้นะครับเนาะ ครับมือนี้เบิงกันตัวนี้ตัวแรกครับแดงจึงคืงครับ โอ้บามันมาหลายตัวนี่เนาะ
บามันเลยครับพี่
พูนอ่ะ ขอบตาดำขอบหูดำ หน้าขาขอบขาไม่ดำเลยครับเด้อ นี่โอ้งามงามงามตัวนี้ตัวนี้เป็นงวดท้องงวดสาวหน่อยเนาะ
เป็นงัวสาวครับ
เป็นงวดสาว
แมนครับผม
โอ้
เป็นงัวสาวที่ทับ เพิ่นทับพริกแดงไว้
โอ้ทับบาโบครับ
ครับผม
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
ครับผมแต่ว่าได้ได้ทับไว้ได้เดือนหนึ่งพอดีครับเดือนหนึ่งพอดีแต่ว่าก็บ่ได้รับประกันท้อง
โอ้เพิ่นนี่เห็นลูกคักด้วยนี่ กรกฎาคมบ่
แม่นครับหนึ่งกรกฎาคม
นี่พี่น้องถ้าไปหนึ่งกรกฎาคมด้วยครับเด้อนี่นี่นี่ หนึ่งกรกฎาคมกำหนดคลอดไว้สิบเมษายนหกเนาะ
ครับผม
นี่เพิ่งทับครับเพิ่งทับได้เดือนเดียว
เพิ่งทับได้เดือนเดียวครับผม
บ่ท่านได้พ่อตรวจ อ่ามันมีอาการขึ้นขึ้นขึ้นทัดบ่
กับบ่ทันได้มีครับผม
อืม
บ่ทันได้มีอาการขึ้น
เอาครับแม่นี่ก็เป็นงัวบามันมาหลายติดบามันหลายครับ แต่ว่า <coughs> เหยียบร้อยพุ่นละ <laughs> เนาะ
แม่นครับผม
โค่นหางไงอวบครับเครื่องเพชรดำล่ามครับ ฝ้อยหางหอดดินมับนี่พี่น้องโอ้ แม่นี่เด่นๆเลยครับสี สีนี่มาเด่นเลยพี่น้องเด้อสีแดงซ้ำแดงแดงแดงจึงครึ่งเลยล่ะ ฝ้อยหางนี่หอดดินมับครับ เครื่องดำปื้อปื้อครับ ตีตาแบนมีแบนนี่ครับเด้อแม่นี่
ตี ตี ตีแบนไว้ครับ
บอว่ามาจาก ยังไงครับ ที แอล นี่ครับ เบอร์สาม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 บอแมนงวดจดเอฟด้วยครับเป็นงวดตีตาไปซื้อ
ครับผม ตีตาไว้ซื่อๆครับผม
อ่าบอได้จด เอฟ หนึ่ง เอฟ สองแต่ยังใดครับ
แมนครับ
แต่ว่าเบิ่งจากลำโต โอ้หนอกตั้งโจโก้พี่น้อง เบิ่ง ขาตรงหนอกตั้งครับผมนะโอ้บามันหลาย
สวยครับสีสีบ่มีหม่องนั้นเลยล่ะแต่ว่ามีจุดหนึ่งครับขาวๆนั่นน้อยเดียวครับผมนั่น
อ่าสีมีจุดขาวสิออกมาทางแม่เด้จุดเนาะอาจที่แม่ขาวก็ได้เห็นบ่
แมนครับผม
อืมแต่ว่าเพิ่นสิพอเพิ่นสิเก่งเติบอยู่เพิ่นนี่เนาะ โอ้ครับเขาท่า สูงอยู่ส่ำไหนครับนี่
มีร้อย ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกนี่แหละครับผมแต่ว่า
มีเห็นบ่
มีมีแท้ๆครับ
เออ
ผมสูงร้อยหกสิบห้าไหม
อืม
แต่ว่าเห็นแท้ครับร้อยสี่สิบห้าบวกเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าบวกนี่พี่น้องดึงแต่ละเม็ดชาก
ครับ
เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับการันไอ้ผม กาได้เลยร้อยสี่สิบห้ามีร้อยสี่สิบห้าครับแต่ว่ากันจิไปก็นั่นกันจิมีอยู่
เออ อืมแต่ว่าเราสิหากาตำไปก่อน
ครับผม ครับตาตามๆไว้ร้อยสี่สิบห้าครับ
อ่ะ พี่น้องหนึ่งได้สดได้สีได้เลือดสูงได้เลือดมาหลายเนาะ
ครับผม
อ่ะบัดนี้ผู้มัก งามๆหางอไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่บอกแม่ลักนะครับซื้อไปเอานอเอาเนี่ยปันลูกแจกหลานต่อไปครับ ส่งดีๆแดงๆงามๆสิพี่น้อง ราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
ห้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันพี่น้อง ทับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งไว้ให้
แม่นครับผม
ติดบ่ติดบ่ได้รับประกันกัน
บ่ได้รับประกันครับ
เพราะว่าเพิ่งทับได้เดือนเดียว
เพิ่งทับไปเดือนเดียวบ่ทันได้พอตรวจครับผม
ถ้าแม่นอีกเดือนนึงค่อยเพิ่นก็สิตัวท้องได้ได้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับแม่นครับผม
อีกประมาณสามสิบมื้ออีกเดือนนึงละเอาตัวท้องได้ เอาไปลุ้นกันเลยนะครับเนาะ
ครับเอาไปรุ่นเอาครับผม
นี่ครับ สวดทรงดี ลำโตลำคิงดีเล็บดีหางดี นี่ใส่กะคุ้นคุ้นเชื่องเชื่องครับบอแลน
แม่นครับ
หมูกูมีกีกใส่คนเนาะพี่น้องเนาะนี่เหมาะสำหรับผู้ที่หาแม่พันธุ์แดงๆงามๆสีด้วยครับเด้อราคากะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
ละ
ส่งให้พร้อมบ่
ราคานี่พร้อมส่งเลยครับผม
โอ้เป็นราคาพร้อมส่งครับ
ครับผม
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นเด้อครับเด้อนี่มึงหัวบ่หลายตัวเบื้องเนินดนแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ
พี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของก็อยากเบิ่งเนินดนจักหน่อย เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้องัวครับ หันเบิ่งปั๊บแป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 ๊บเข้าเดียว
ครับ
มันก็เบิ่งบ่ทันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาครับนี่เบิ่งนมเบิ่งน้ำไตน้ำล่างเนาะครับเนาะนี่นมชัดเจนว่ามีติ่งดอกพี่น้อง
บ่มีติงครับบ่มีตำหนิเลยครับงวดตัวนี้
ช่วงล่างก็ดี
แม่นครับ
บ่มีตำหนิครับ นี่นี่มันจะมีไอ้จุดไอ้ ขาวๆอยู่สวงด้านขวาน้อยเดียวนี้ครับนี่
แม่นครับผม
นี่ละซ้ำนี่ละพี่น้องนอกนั้นสีเก็บมาเนียนพอสมควร ให้แม่นบ่มีด่างบางนี้น้อยนึงนี่โอ้ยสีนี่เพิ่นเก็บมาดีครับเนาะ
เก็บคักเลยครับผม
อืม นี่ผู้มักสีแดงๆนี่ครับเด้อบาทนี้ก็สิพาไปเบิ่งแม่ลูกครับ ครับบาทนี้สิพามาเบิ่งแม่ลูก ลูกเพศผู้นะครับเด้อ เป็นงัวแม่ลูกลูกเพศผู้ครับแม่เพิ่นออกสีเม็ดปักตัน ส่วนหนาๆสีมีสีดำๆนะครับส่วนหลังสีแดงแก้มดำเนาะครับเนาะนี่ครับแม่นี่ความเอาเบิ้งแม่ก้อนนี่แม่เพิ่นกะหนานู่นตูนสวดครับขอบตาดำขอบหัวบ่ดำครับหน้าขามีดำครับแม่นี่ แม่นี่เป็นงัวแม่ลูกนะครับสูงเอาขอความสูงแม่เพิ่นก่อนเนาะ
มีร้อยห้าสิบครับผม
มีร้อยห้าสิบพนาเจ้าของเพิ่นว่าไหม
ครับส้นร้อยห้าสิบเลย
โอ้ขับสูงเด้เนี่ยแม่นี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นหันค่าลูกน้อยอยู่กับสีน้ำเลี้ยงกับสิบ่ทันเก่งปานใดเนาะ
พอลูกลูกกินนมอยู่ครับพี่เนี่ย
โอ้ลูกยังกินนมอยู่
ลูกกินนมอยู่แต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับมาแล้วแม่มันน่ะทับโค้มตัวมาแล้วครับ
อืม โอ้ เจ้าของที่เข้าไปหาซอกมานั่นเพิ่นว่า ทับโค้มตัวไปแล้วเพิ่นติ
แม่นครับทมบามันแดงเขาเนี่ยแหละครับ
โอ้ครับพี่น้อง
เพิ่นว่าทับได้ได้สิเข้าสองเดือนเลยครับ
โอ
สิเข้าสองเดือนแล้ว
้ ให้ว่าเดินหน้าตัวทองมาเลยเนาะ
ครับ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
แต่ว่าก็
ประมาณวันที่ยี่สิบเดือนหน้าตัวทองครับมันบ่ติดกระทับรถ
ครับนี่ลูกลูกมัน
ถามว่าติดก็ถือว่าโชคดีไปเพราะว่าขายในราคาทองว่าง
ครับ ขายราคาทองว่างครับ
ขายแม่ลูกลูกผู้ทองว่างครับบ้านนี้ลูกเพิ่นตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองครับผม
เป็นลูกตัวที่สอง
แมนครับ
ครับพี่น้อง แม่แม่ลูกลูกผู้ลูกตัวที่สองลูกนี่ออกสีเหยียบสีคือแม่เด้
แมนครับผม
สีแดงคำๆจังน้อยได้ลูกเพิ่นเนาะนี่ครับหน้าขาไม่ดำ ขอบตาดำขอบหูบ่ดำขึ้นกับแม่ครับลูกก็ได้เป็นลูกผู้ครับอ้างดีส่งดีพ่อสมควร โตต่อไปพี่น้องงัวโคมนี่เฮาซื้อเอาอนาคตมันซื้อเอาอนาคตจังไดติตัวต่อไปเฮาหวังว่ามันน่าจะเป็นตัวผู้โอ้
ตัวแม่ครับผม
น่าจะเป็นตัวแม่ครับถ้ามันสลับให้
ครับ ถ้าสลับเลยครับ
แต่ว่าก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แน่นอนหรอกครับบางตัวก็ให้ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ บางตัวก็ให้ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ต่อกันตัวนี้อาจจะให้ผู้แม่ผู้แม่ก็ได้เห็นบ่
ครับผม
หรือสิผู้ต่อกันกับบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ถ้าเบิ่งเอาครับผู้ใดได้ไปก็ไปทะลุนเอาแต่ส่วนมากคันมีตัวผู้แล้วมันก็น่าจะสลับเนาะอันนี้
แมนครับ
ความเป็นไปได้คือเฮาว่ามันต้องสลับให้จังซี่นะ นี่ครับแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ก็ห้าสิบเนาะ
มีโซนร้อยห้าสิบครับผม
อ่ามีชนร้อยห้าสิบครับมีมีพี่น้องดึงตะเม็ดชักร้อยห้าสิบครับลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
แม่นี่ ลูกสิมัน หาหกเดือนแล้วพี่เนี่ย
น่าจะ
แม่นครับหาหกเดือนกายอยู่ประมาณนี้แหละไป
อืมกาอยู่ประมาณหกเดือนเด้อครับเพราะว่าเพิ่นว่าทับไว้สองเดือน
เป็นบ้าวน้อยหรอไหม
ในท้องสิเข้าสิสองเดือนใกล้สิเต็มแล้วแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นก็เป็นบ่าวซ้ำน้อยน้อยๆนี่แหละแต่มันยังกินนมอยู่บ่
กินยังกินนมอยู่เลยพี่นั่น
อ่าครับกินนมเล็บแม่งัวตัวนี้ก็เป็นงัวตัวดีพอสมควรนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นเนื้อหนัง บ่ว่าสิเป็นโพน บ่ว่าสิเป็นสี บ่ว่าสิเป็นแสงนะครับนี่ นี่เป็นงัวตัวดีพอสมควรอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ลักษณะเบิ่งจากโคนหางอวบครับครับอ่า โคนหางอูรัวดีลูกเพิ่นนี่ นี่เนาะคันแม่นเป็นตัวแม่เนี่ยโอ้ไปไป ไปคักเติบอยู่ได้เนาะ
ไป ไปไกลอยู่ครับ
อืมราคาก็สิดีกว่านี้แต่ว่าตัวต่อไปน่าจะ เพิ่นน่าสิให้ลูกผู้อยู่มั้งเนาะโอ้ให้ลูกแม่เนาะนี่อ่ะดึงออกมาเบิ่งครับบัดนี้ นี่เอาเบิ่งคักๆก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าลูกชายนี่ก็สิสูงอยู่ร้อยถึงร้อยยี่สิบบ่
ประมาณนั้นครับผม
อ่าความสูงเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นตัวนี้ ลูกเพิ่นตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเป็นละครับนี่ ดูดนมกินนมอยู่เด้ครับนี่ เพิ่นก็ค่าดูดนมแม่อยู่กับแม่ก็สิจ้อยแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาครับ
แม่นครับ แม่จอยเนี่ยแต่ว่าเนื้อหนังบ่ธรรมดาครับง้อตัวเนี้ย
อืมบ่ แต่ว่าหันเป็นหนังสีหนาๆอ๋อพอไพ่ครับหน้าสีตุ้นๆจักหน่อยเด้อครับตัวนี้ขอบหูบ่ดำเด้ขอบตาดำหน้าขาไม่ดำน้ำใต้น้ำล่างช่วงล่างดีได้แม่นี่
แม่นครับ
นมก็ดีชัดเจนเนาะ
ครับผม
ช่วงบั้นท้ายครับอ่ะนี่ พาพี่น้องเบิ่งอ้อมจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเจ้าของเพิ่นเบิ่ง นำเฮาไปก็สิตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนี่เบิ่งคักๆเนาะ
ครับผม
นี่ครับด้านดากด้านก้นด้านหางครับมามาเบิ่งลงส่วนล่างๆนี่ครับด้านขาเอาหัวใหญ่ๆสูงๆหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาด้วยครับเด้อเบิ่งเล็บนี่ครับสภาพเล็บถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
กะใส่ได้แล้วครับถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่าลึงลึงนะครับเด้อ
แต่ว่า แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงครับเนี่ยหัวขาดน้ำเลี้ยง
ความลึงความหนาความย่นของเพิ่นมีเด้ครับนี่แม่นี่มีความย่นความหนาพุ่นน่ะครับลึงบาดนี้ก็คันสิตีกันก็คือมันจอยจักหน่อยเนาะ
แมนครับ คือมันจอยครับ ลูกกินนมอยู่ครับ
เออมันสิจอยจักหน่อยแต่ว่าคันผู้ มองการไกลนี่ก็ คือว่าซื้องัวจอยไปขุนให้มันอ้วนขึ้นมา แล้วก็ไปปล่อยหากำไรครับซื้องัวอ้วนไปนี่ก็คือ ถ้าเขาเลี้ยงบ่ถึงมันก็จอยเห็นบ่
แมนครับผม
เลี้ยงสู่เพิ่นเจ้าของเก่าบ่ได้มันก็จอยเนาะครับเนาะเอาตัวนี้เป็นงัวจอย
เชื่องเลยครับง้อง้อง้อนี่เชื่องครับความเชื่องเนี่ยมาเลย
ให้ว่าคุณเติบเราไปเนาะ
แมนครับเขาจับได้รูปได้เบิด
นี่ เนี่ยคุณเติบเด้ครับพวกนี้ แต่ว่าแม่นี่สูงเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบเด้อครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครับนี่ ครับอยากฮู้ราคาแล้วครับบัดนี้
เปิดไว้หาหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันในสองตัวครับทับไว้พร้อม
ทับไว้พร้อมครับ
พี่น้องเดือนหน้าตรวจไปพ่อถือว่าถือเลขด้วยครับเด้อ
ครับผม
ตรวจพ่อลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
อันนี้คือขายในราคาทองว่างๆครับ
ท้องว่างครับผม
คือเจ้าของเก่าเพิ่นมาว่ามาว่าทับไปแล้วเฮาก็ว่าน้ำกลนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ
ติดบ่ติดบ่ฮู้ทับบ่ทับอีหลีเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกตัวต่อไปนี่จักสิเป็นตัวแม่ตัวผู้แต่ว่าตัวนี้ได้ตัวผู้แล้ว
ครับ แมนครับ
น่าจะความเป็นไปได้เนาะ
แมนครับผม
อ่าครับ บาดนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับโคมต่อมาแม่ลูกลูกแม่นบ่
ลูกผูครับผม
โอ้แม่ลูกลูกผู้เด้อครับเด้อบัดนี้แม่เพิ่นหัวบ่มีเขา นี่นี่ลูกชายเพิ่น หัวตะได้จักมือนั่นน่ะ
ผมก็ได้อาทิตย์กว่าครับนั่น้
โอ ได้อาทิตย์กว่าครับเรียนบ่
พอสิบมือไปพวก
เรียนบ่ห่วงแม่ได้เด้อครับบัดนี้เอาซ้ำไรลูกมาผมสิพาเบิ่งแม่ก่อนเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเขาห้อยแต่งไว้ครับเขา มาเบิ่งนมชัดเจน <laughs> มาแล้วลูก นี่ครับงัวหน่อย
ลูกซ้ายแดงซ้ำจุ่มกุ้มเลยครับนะ
โอ้สีดีตัวนี้แม่ ให้ลูกสีดีได้พี่น้องพุ่นอ่ะ
เนื้อหนังดีด้วยครับนั่น
โอ้เขาท่าเขาท่า
ง้อหน่อยสิบมือครับนั่น
สิบสิบมือที่
แม่นครับ
ได้สิบมือโอ้มันก็น้อยๆอยู่เนาะสิบมือน้อยละเบิ่ง มันหูจะควบอย่างเด้นี่
บ่ธรรมดาได้ครับแต่เต็มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วโอ้ย
แต่ว่าขันใหญ่ขึ้นมานี่
แม่นครับ
เขาทาได้งามเติบของเราอยู่ดอกนี่หัวก็โอ้ยละเบิ่ง <laughs> หัวเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
สิบมือครับง้อหน่อยสิบมือ
หน่อยสิมือมันหัวจะควบหรอกครับนี่
ครับ
มันหัวภาษีภาษาดอกนี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> นี่ครับได้สิบมือเลยครับเด้อนี่ลูกชายเพิ่นลูกตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
อ่าเป็นลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกโตตำอิดเลย
ครับผม
ครับนี่ นี่ครับงัวน้อยลูกโตตำอิดเพิ่นพูดอะพูดอะโอ้ เพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นอยากเล่นเด้อบัดเนี่ยนะนะนะ นะ อ่ะ ลูกตัวแรกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอามันไปอยู่ในแม่บันพาดเบิ่งแม่นะครับเนาะ แม่สูงหลายปานใดครับ
อ่ามีร้อยสี่สิบบวกครับผม
อ่าแม่มีร้อยสี่สิบบวกเป็นงัวลูกแรกเนาะ
แม่นครับเป็นงวดลูกแรก
นี่ครับงัวลูกแรกครับกะสิลูกน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะกับพ่อได้ กินหญ้ากินนูเก่งกะสิจอยแน่หน่อยนึงเนาะ
จอยครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบครับน้ำใต้น้ำล่าง เอาดีครับเรื่องเง่าอาลาดด้วยครับคุณนมเด้อ นมมีตอกมีติงบ่
บ่มีครับผมตัวนี้
เออนมชัดเจนว่ามีติงเนาะนี่นมมันมีติงหนึ่งอยู่ติเหรอ
ชัดเจนเลยครับผม เสร็จแล้ว
หนึ่งสองสามสี่มีติงหนึ่งครับนั่น
ผมก็พูด ติ้งน้อยๆครับผมติ้งเดียว
ติงหนึ่งทางพุ่นเนาะ
แมนครับผม
ติงน้อยบาดนี้ขาเล็บเด้อพี่น้องเด้อ
สภาพเรียบดีครับผม
นี่เบิ่งสภาพเล็บครับโอ้ขาตรงดีตัวนี้ไหม นี่ครับขาตรงนอกตั้งจก้อ แม่เพิ่นออกสี <coughs> มุมๆจักหน่อย
แมนครับผม
เขาแต่งไว้แต่น้อยๆเนาะ
เขาแต่งไว้ตั้งหน่อยครับ
แม่นี่ก็เว้าเรื่องความสวยงามก็สวยงามพอสมควรอยู่เด้อพี่น้องเด้อสวยงามเติบอยู่
ครับ
อ่าครับเป็นคนเอา ราคาครับแม่ลูกคมนี่
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นกับอีกเจ็ดพันนี่พี่น้อง โอ้ลูกคนใช่ละ
นี่ครับ
โอ้ลูกคนครับเจ้าตัวห่วงคน บ่ได้หัวซ่าแม่เลยครับได้อาทิตย์เดียว สิบหมื่นเลยพี่น้อง พุ่นละ เดี๋ยวนะ บ่ได้ห่วงแม่เลยครับเด้อเรียนเสื้ออยู่
แดงนะครับนั่นแหละแดงจุ่มกุ้มเลยลูกมันนะ
แต่ว่าสีแดงเนี่ยขนาดน้อยสีแดงเนาะ
ครับ แมนครับ
สีก็สีเก่งขึ้นแม่อยู่ดอกเนาะ
แข้งขาดีครับ
เอ้าพี่น้องมักส่งนี่สีนี่เด้อครับเด้อนี่ ส่งงามเติบของเพิ่นอยู่ดอกนี่ น้ำใต้น้ำล่างก็สวยงามพอสมควรเนาะ
ครับผม
เป็นงวดลูกแรกลูกเพชรผูครับราคาครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันครับต่อรองได้ครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันนี่ราคาห้องไว้เด้อพี่น้องเด้
ราคาห้องไว้ราคานี่
ออ้าวคันพี่น้องมาครับมื้อนี้พามาเบิ่ง
ครับ
แม่แรกนี่ทับไว้ แม่สอง แม่กับลูกผู ตัวที่สามนี่กับแม่กับลูกผูคือกัน
ครับผม
ลูกนี้หน่อยอยู่ ครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมนะพี่น้องเนาะผมนั่นทั่วบาวโนดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ